ในโลกออนไลน์นะครับมีการเผยแพร่คลิปชายหญิงคู่หนึ่งขณะมีเพศสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นคุณมัลลิกา
ค่ะ อืม
บุญมีตระกูลนะครับรองโฆษกของประชาธิปัตย์ปรากฏว่าล่าสุดวันนี้คุณมัลลิกา ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับผู้ที่เผยแพร่คลิปนี้แล้วนะครับ
ค่ะ เป็นผู้หญิงยอมไม่ได้นะคะเรื่องนี้
ครับ รองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณมัลลิกาบุญมีตระกูลนะครับเข้าพบพันตำรวจเอกปรัชญาประสานสุขนะครับรองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.นะฮะเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่นำคลิปชายหญิงขณะมีเพศสัมพันธ์มาเผยแพร่นะครับแล้วก็ระบุว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยคือตนเอง คุณมัลลิกาเนี่ยบอกว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็ต่อมามีการแชร์กันต่อเนื่อง มีข้อความชี้นำว่าเป็นตนเองจึงเชื่อว่ามีการทำเป็นขบวนการจงใจทำลายชื่อเสียงให้เสียหายเรื่องนี้มีความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการนำข้อมูลที่ปรากฏเป็นภาพที่สร้างขึ้นจากการตัดต่อเติมหรือว่าดัดแปลงซึ่งก็มีลักษณะลามกอนาจารอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับทำให้เกิดความเสียหายถูกดูหมิ่นซึ่งข้อมูลดังกล่าวประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้นะครับ ขณะที่พันตำรวจเอกปรัชญานะครับก็มีการรับเรื่องไว้นะครับแล้วก็ระบุว่าจะดำเนินการสืบสวนสอบสวนจากหลักฐานเพื่อหาผู้กระทำความผิดต่อไปนะครับ